เมื่อเข้าที่พร้อมกันแล้ว ก็วางใจสบายๆนะ ผ่อนคลายร่างกาย วางใจกลางๆ วางจิตให้เป็นอุเบกขา จิตที่เป็นอุเบกขา นะก็คือจิตที่ พร้อมที่จะยอมรับกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่มันเป็นจริง ยอมรับมันได้ ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเข้าใจว่ามันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราไปเกี่ยวข้องสัมผัสกับโลกใบนี้ สิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอก มันก็เป็นของมันอย่างนั้น แต่มันมีธรรมชาติของมัน ภายในของเราก็เหมือนกัน จิตใจของเรา การทำงานของจิตใจ การทำงานของร่างกาย มันก็ทำงานตามหน้าที่ของมัน ไปตามเหตุตามปัจจัย ตาม กลไกการทำงานของธรรมชาติ ร่างกายก็มีธรรมชาติของร่างกาย จิตใจ ก็มีธรรมชาติของจิตใจ จิตใจของ มนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย เป็นจิตใจที่ยังมี ธรรมชาติของความปรุงแต่ง ปรุงแต่งไปตามอำนาจของ กิเลสบาปธรรมทั้งหลาย แต่มันก็ทำงานตาม กลไกการทำงานของมัน เราจะ วางใจ เป็นอุเบกขาด้วยการเข้าใจว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้น มันมีเหตุมันจึงเกิดขึ้นมา เมื่อมันหมดเหตุ มันก็จะดับสลายไป จิตที่เข้าใจ แล้วก็ยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบนี้ จิตจะเป็นกลาง จิตจะ นิ่งๆเฉยๆ แต่มันก็ไม่ใช่ง่ายนะที่จิตมันจะ เป็นกลางได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะมันเป็นสิ่งที่ต้องมาฝึกฝนกัน นะจิตของเรามันจะไม่ยอมเป็นกลาง เพราะว่ามันยังมีเหตุกระตุ้น ให้มันกระเพื่อมหวั่นไหวไป ตามอารมณ์ที่มาเกี่ยวข้องสัมผัสนี้ มันก็จะขึ้น แล้วมันก็จะลง นะมันจะขึ้นลงแบบนี้แหละ นะเป็นอย่างนี้ไปตลอด แต่ว่า เรามาฝึก รู้ทันมันนะ รู้ทันจิตใจที่มันไม่ยอมเป็นกลาง ฝึกดู เฉยๆ อยู่นิ่งๆนะแล้วก็ดู ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะไปดูจิตตรงๆนะเราจะมองไม่เห็นจิต เพราะฉะนั้นเราจึงยังต้องอาศัย สิ่งที่จิตมันไปเกี่ยวข้อง นะแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นความรู้สึกทางร่างกาย นะเราจึงอาศัย เบื้องต้น ก็คือใช้ร่างกายนี่แหละ ที่มันกำลังนั่งหายใจอยู่ ลมหายใจที่เข้าและออก มันก็จะแสดง การเปลี่ยนแปลง และมันก็จะสอดคล้องกับสภาวะจิตใจด้วยนะ ตัวนี้มันจะพอที่จะทำให้เรา เห็นสภาวะจิตใจของตัวเอง นะเราจะเกาะลมหายใจไปเรื่อยๆก่อน ด้วยความ เข้าใจ ด้วยความเป็นผู้สังเกตธรรมชาติของร่างกายที่หายใจ จิตที่ มีสติ ดูลมหายใจอย่างต่อเนื่อง มากพอเนี่ย จิตมันจะเริ่มมีพลังขึ้นมา มีกำลัง รวมตัวเข้มแข็งขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย จิตที่เริ่มมีกำลังเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ย มันจะพอทำให้เรา มี ความตั้งมั่น นะมีสภาวะของความเป็นผู้สังเกต รู้ ธรรมชาติได้ มันจะมีสภาวะของการ แยกออกมาดู ร่างกายที่มันกำลังหายใจ ดูร่างกายที่มันกำลังนั่งหายใจอยู่นี้ ว่ามันก็ทำงานของมันเอง และถ้าจิตมีกำลังขึ้นมาอีก มีความเข้มแข็ง มีพลังของสติ มีพลังของสมาธิที่เริ่มก่อตัวขึ้น เราจะมีกำลังพอที่จะเห็นความรู้สึกได้ด้วย พอที่จะสัมผัส รับรู้ความรู้สึก ที่มันกำลังปรากฏอยู่ นะมันมีอยู่แล้วอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกเนี่ย นะเพียงแต่ว่า เราจะ สังเกตเห็นมันหรือเปล่า เราจะสัมผัสรู้สึกมันได้หรือเปล่านะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ เป็นไปตาม กำลัง การฝึกฝน ที่เราฝึก มามากน้อยที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้ จิตมี ความสามารถในการรับรู้ สิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมานี้แตกต่างกันไป เราจะไปคาดคั้นเร่งรีบ ให้มันรู้สึก เป็นสภาวะธรรมที่ละเอียด ก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป มันต้องอาศัยการสั่งสม แล้วก็อาศัยการปฏิบัติ อย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง จิตมันถึงจะมีกำลังมากพอที่จะ สัมผัสรู้สึกได้ถึงสภาวะธรรมที่ละเอียด ความรู้สึกที่ละเอียด หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่หยาบก็ตามทีเนี่ย ความรู้สึกหยาบๆทั้งหลาย ความปวด ความเมื่อย ความอึดอัด ความแน่นทั้งหลายเนี่ย ถ้าจิตไม่มีกำลัง เรา จะถูกความรู้สึกหยาบๆเหล่านั้น นะมันทำให้เราเป็นทุกข์ครอบงำจิตใจ เราก็ไปจมอยู่กับมัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความรู้สึก นะมันก็จะมองไม่เห็น เหมือนเราอยู่ในกระแสน้ำ ที่กำลังไหลเชี่ยวกราก แล้วก็เราไม่มีกำลังเนี่ย เราก็จะลอยไหลไปตามน้ำนั้น นะเราก็จะไม่รู้ตัวว่ากำลังไหลอยู่ หรือรู้ตัวแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องฝึกให้จิตเรามีกำลังนะที่จะ ลอยตัวขึ้นมาอยู่เหนือน้ำให้ได้ แล้วก็จะเห็น สิ่งที่ผ่านมาในกระแสน้ำนั้น ไหลผ่านมาแล้วก็ไหลผ่านไป เราก็ไม่เอามัน เก็บเข้ามาไว้ในใจ หรือไม่ไหลไปตามมัน นะสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยกำลังจิตกำลังของสติ กำลังของสมาธินะที่เข้มแข็ง เราถึงจะ แยกออกมาเห็นมันได้ ก็ต้องฝึกกันทุกวันทุกวันแบบนี้แหละ ฝึกฝนสม่ำเสมอ นะเราก็จะมีกำลังพอที่จะเห็นได้สัมผัสถึงมันได้ เมื่อไรที่เรามีกำลังจิตใจเข้มแข็งเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผ่านมาและผ่านไปเนี่ย นะจิตเราจะ ได้รับการฝึกการเห็นตามความเป็นจริง นะแล้วเราก็จะ พอที่จะเห็นจิตของตัวเอง ที่บางทีมันก็จะไหลไปตามอารมณ์ นะบางทีมันก็พอที่จะต้านทานต่อการไหล ของอารมณ์ได้ พอที่จะต้านทานแรงดึงดูด ที่มันดึงดูดอยู่ แต่จิตเรามีกำลังเนี่ย นะมันก็สู้กัน ถ้าเราเป็นฝ่ายชนะ เราก็จะ ไม่ถูกมันครอบงำกำลังของจิตเราก็จะเข้มแข็งขึ้น ความเป็นผู้รู้นะสภาวะของความเป็นผู้รู้มันจะมีกำลังมากขึ้น สภาวะความเป็นผู้รู้จะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ นะเราจะไปสั่งให้มัน รู้ เป็นสภาวะที่เป็นผู้รู้ล้วนๆนั้นก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน มันต้องค่อยๆพัฒนากำลังของสติตัวนี้แหละ สติ ที่มีกำลัง มีความ ตั้งมั่นขึ้นมาของจิต และวางใจ รักษาระดับของจิตใจเนี่ย ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์ ไม่ให้มันกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงไปตามอารมณ์ได้เนี่ย นะมันจะเริ่มมีกำลัง จิตกระเพื่อมขึ้นรู้ทันก็ตีกลับมา กระเพื่อมลง โดนครอบงำจากความทุกข์ รู้ทัน ตีกลับมาให้มันเข้ามาสู่ ความเป็นกลางๆนิ่งๆเฉยๆให้ได้เนี่ย มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ แต่เราก็จะ รู้ทันมัน แล้วก็จะกลับมาสู่ความเป็นกลางแบบนี้เรื่อยๆฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ จิตมันจะค่อยๆเข้าสู่สมดุล เข้าสู่สภาวะแห่งความเป็นกลาง เป็นลำดับลำดับไป มันจะไม่ได้กลาง 100% ยังไม่สามารถเป็นกลางได้ 100% นะ เพราะว่าเรายังไม่สามารถละนิวรณ์ธรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันก็จะมารบกวนเรา นะ มันก็จะดึงกันไปดึงกันมานะ จนกว่าเราจะเข้าสู่สภาวะของจิตที่มันนะเป็นอิสระจริงๆนั่นแหละนะเป็นหนึ่งตั้งมั่นนะเข้าสู่สภาวะเอกคตารมณ์นั่นแหละ เราถึงจะได้สัมผัสถึงสภาวะที่จิตมีความเป็นผู้รู้ขึ้นมา ก็ต้องใช้เวลานะ เราจะไปสั่งไปรีบร้อนเร่งรีบให้มันเกิดสภาวะนั้นก็ไม่ได้ แต่ให้พวกเรารู้ไว้ว่าเราจะไปถึงจุดๆนั้นได้ด้วยการทำแบบนี้แหละนะฝึกวางใจกลางๆอดทน ดูทุกอย่างตามที่มันเป็นจริง ยอมรับทุกสภาวะที่มันเกิดขึ้นมา ด้วยความเข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป มันจะแย่ มันจะปวด มันจะเมื่อย มันจะอะไรแค่ไหนก็ตามเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป เราจะฝึกให้ใจเราเข้มแข็ง อดทนนะ ดูมันเฉยๆ หรือมันจะดีแค่ไหน มันจะเบาสบาย มีความสุขแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป แล้วก็ไม่หลงยินดีเพลิดเพลินกับมันนะนี่แหละนะการฝึกปฏิบัติก็เป็นไปแค่นี้แหละนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเข้าสู่จุดสมดุลของมันนะฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะวางใจสบายๆกลางๆแบบนี้ ดูไปเรื่อยๆนะรักษาใจ อยู่กับลม อยู่กับความรู้สึก อยู่กับทุกสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามที่มันเป็นจริง แล้วก็ยอมรับมันให้ได้ว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะเจริญพร